สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อ่ะวันนี้เป็นฤกษ์ดีบวงสรวงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับฝั่งของ WeTV นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ฤกษ์ดีมากๆแล้วก็เราก็มีความตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่ากองของโปตัวปลอม MeAndWho ก็กำลังจะเปิดกล้องวันที่ 10 มกรานี้แล้วนะคะ
อืม
ก็สำหรับซีรีส์ MeAndWho โปตัวปลอมนะคะจริงๆทาง WeTV เองเราก็มีความตั้งใจในการคัดเลือกนะคะว่าเอ้ยเราอยากจะหยิบเรื่องไหนมาทำแล้วก็ MeAndWho โปตัวปลอมก็เป็นนิยายออนไลน์นะคะที่มีกระแสแล้วก็แฟนๆเนี่ยเรียกร้องเยอะว่าอยากจะให้ถูกเอามาผลิตเป็นซีรีส์นะคะก็เลยมีการ ซื้อลิขสิทธิ์เรื่องนี้ขึ้นมาทำแล้วก็จีบพี่ออฟค่ะ
จีบเลย
<laughs> จีบมาตลอดจีบมานานแล้วนะคะก็พี่ออฟก็น่ารักมากๆก็รู้สึกว่าเห็นตรงกันว่าอยากทำซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่ได้เห็นในวันนี้ค่ะ
ครับ
จีบยากไหมคะพี่ออฟ
คิวทองยากมากไม่ได้บ่นนะคะตอนจีบอะค่ะไม่ยาก แต่ว่าจริงๆคือจริงๆว่าที่ยากก็คือเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การ
<laughs> อืม
confirm เรื่องคุณภาพมากกว่าที่ทางฝั่งของ WeTV เองทางฝั่ง MANDEEWORK เองรวมถึงผู้กำกับแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์ของทาง WeTV ก็ตั้งใจทำงานกันมากๆค่ะเพราะว่าอยากให้เรื่องนี้มันมีความแตกต่างแล้วก็น่าสนใจ
อืม
ครับ
อย่างพี่ออฟได้รับการติดต่อมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ก็ยินดีอยู่แล้วเพราะอยากร่วมงานกับ WeTV อยู่แล้วครับเพราะว่าเคยจริงๆเราคุยกันแบบ
ค่ะ
โหเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ 3-4 ปีแล้วอะใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ครับตั้งแต่แบบโหนานมากครับผม
อืม
จนมาแบบโอเคมาลงตัวที่แบบโปรตัวปลอมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกเป็นเกียรติที่แบบที่ทางเราครับได้แบบว่ามี WeTVOriginal นะฮะ <laughs> ดีใจดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเขาเรียกว่า
<laughs> เออดีแล้ว
ถือว่าเป็นโปรเจกต์สำคัญแล้วก็เป็น line up สำคัญก็คือถ้าจับว่ายังจำได้เราเคยแบบแถลงข่าวไปแล้วเนาะครับผมแล้วมันจะได้เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับผมก็จะเปิดกล้องแล้วก็ตื่นเต้น
ใช่ค่ะใช่ อืม
ครับผม
ความน่าสนใจของเสียงของนิยายเรื่องเนี้ยที่ทำให้เราแบบเลือกจับมาทำเป็นซีรีส์นะคะคืออะไรอะ
ก็ความน่าสนใจของเรื่องนี้คือจะว่าอย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของปริมาณของแฟนที่มีฐานแฟนของการอ่านนะคะแล้วก็ในเรื่องขององค์ประกอบของการเอามาผลิตอย่างเช่นมี element ของพวกแฟนตาซีการย้ายร่างของภพธรไปเป็นอาโปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะว่ามันก็มีความแตกต่างแล้วก็น่าสนใจในเรื่องของขบวนการการผลิตด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อืมอย่างน้องๆนักแสดงล่ะคะคัดเลือกกันยังไงกว่าจะมาลงตัวที่แบบ
โอ้นานนะ
เป็นคู่นี้
นาน
นาน
น
มาก
นาน
าน
มาก
มากเลยใช่ไหมคะ
ใช
มาก
อื่ม
เพราะเราคัดกันคุณเน็ตก็แบบว่า <laughs> พยายามแบบค้นหา
ใช่
กี่นานนะกี่นาน
โอซัง
เออ
สักสี่เดือนสี่เดือนได้
สามสามสี่เดือน
อืม
3-4 เดือนครับ
โอ้ครับ
แล้วสุดท้ายทำไมถึงต้องเป็นน้องสองคนอะ
ก็น้องน้องเหมือนเป็น cast ที่ถูกต้องเหมือนกันพอไปไปมามาก็รู้สึกว่าตรงปกกับนิยายแล้ว
อืม
อ่า
น้องก็เล่นกันได้จริงๆตอนมา cast ก็ลืมไม่ได้จริง
ครับ
อ่ะแสดงว่าตอนที่เปิดตัวออกมาคือกระแสตอบรับก็คือแบบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตรงปกอะไรอย่างนี้
ตรงปก
อืมอืม
ใช่ค่ะจริงๆมีปล่อย pilot ไปแล้ว
ใช
ใช
แล้วก็ได้รั่บการตอบรับที่ดี
่
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ยอดวิวก็
800,000 แล้ว
8 แสน
แปดแล้ว800,000 แล้วครับ
อืม แล้วก็แบบตามแฮชแท็กอะไรเงี้ยคนพูดถึงเยอะนะครับก็แบบว่ารอติดตามเรื่องนี้เยอะมากๆเลยอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกว่าด้วยความที่เป็นแบบ เนาะคนแบบว่ามีฐานแฟนนิยายแบบค่อนข้างแน่นด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจับตามองในแบบในปีนี้มาก
อืม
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 ถามทางผู้กำกับนะคะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างตั้งใจอยากทำให้ออกมาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม จริงๆเป็นเรื่องแรกด้วยครับผมก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับแล้วก็จริงๆก็ค่อนข้างที่จะมีคือตัวเนื้อหาในนิยายค่อนข้างจะมีความสนุกอยู่แล้ว
อืม
เราเองในฐานะผู้กำกับเนี่ยก็พยายามจะเพิ่ม element ความสนุกต่างๆเข้าไปอยากให้หนังตัวหนังซีรีส์เนี่ยออกมาโดนใจแฟนนิยายด้วยแล้วก็สามารถให้ตกคนดูใหม่ๆเข้ามาดูได้ด้วยครับผม
ๆอืม
เรื่องนี้ถ้าพูดถึงเป็นทองเป็นแนวอะไรยังไงบ้าง
เป็น rom-com
เป็น rom-com
rom-com
มีติ่งแฟนตาซีนิดๆครับผมใช่ครับผม
แฟนตาซี ใช่
เป็นทองแนวแนวใหม่ด้วยใช่ไหมคะสำหรับยุคนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับผม
ถือว่าใหม่นะเพราะว่าก็ยังไม่เห็นซีรีส์ที่มีแบบ
การย้ายร่างอะไร
ใช่ การ
อืม
เนื้อห
ย้าย
ใช
า
มีการข้ามโลกมี
่
แล้วไม่ได้มีแค่
การสลับ
ใช่
นั้น
ร่างแล้วมีการอ่านใจ
มีหลายอย่างมาก
อ่านใจ
ด้วย
อ่านใจ
<laughs> มีทุกสิ่ง
อ่านใจได้ด้วยมีหลายอย่างครับผม
ถือว่าใหม่
อ่า
แล้วคิดว่ามันจะทำให้คนดูแบบเข้าใจเข้าถึงยากไหมครับแบบดูแบบแปลก
เออ
คิดว่าไม่นะคะเพราะว่าวิธีการเล่าและวิธีการนำเสนอของเราเราจะมีการเอากลิ่นอายที่คนดูไทยน่าจะคุ้นเคยกันมา
ค่ะ
อืม
adapt แล้วเอามาเล่นให้มันสนุกมากขึ้น
ครับผม
แล้วความยากมันจะอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะคะที่จะแบบ
โอ้
น่าจะเป็นการ
ทุกอย่างเรียบง่าย
ทุกอย่างเรียบง่ายหมด
<laughs> ทุกอย่างทำได้ง่ายมากเลยไม่มีอะไรยากเลยครับผม <laughs> เราเล่นครับผม
อ่า
จริงๆแล้วตัวบทค่อนข้างจะเข้มข้น
น่าจะตรง ใช่แล้วก็ถ้ายากจริงๆน่าจะเป็นการ
อืม
challenge นักแสดงมากกว่าค่ะเพราะว่าบางบทอ่ะเขาอาจจะต้องเล่นเป็นตัวละครจากสองโลกฉะนั้นตัวละครมันจะต้องมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
อืม
ประมาณหนึ่งเลยฉะนั้น challenge อยู่ที่นักแสดงมากกว่า
ครับ
น้องๆได้ยินอาจจะกดดันละตอนนี้
อ๋อไม่
สบายสบาย
ทำเวิร์กช็อปแน่นแล้วน่าจะ
แน่นครับ
มั่นใจในบทที่ได้รับค่ะ
ครับผม
อืม
แต่ว่าคิดว่าแบบดูไม่ยากนะ
อืม
เนื้อหาแบบมีความเข้มข้นแต่ว่าแบบคิดว่าคนดูอ่ะจะแบบว่า
ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าเข้าถึงได้ง่าย
เข้าถึงได้ง่ายครับผม
ใช่คือบางคนอาจจะได้ยินแล้วแบบเอ๊ะมันจะเข้าใจยากไหมแต่คืออันเนี้ยคืออันนี้การันตีได้เลยจากการที่ใช้เวลาในการทำบทกันมาแบบ
มันมี
อืม
นานมากครับเพราะว่าเรารู้ว่าโอเคเราอยากให้คนดูอ่ะดูแล้วแบบ เอาว่าอะไรอ่ะ enjoy ไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องแบบว่าเนาะแบบเอ๊ะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
enjoy ไม่ต้องแบบเฮ้ยวิเคราะห์แบบ
ใช
ใช่ไม่ต้อง
ไม่ใช่
่
เครียดกับมัน
ไม่ต้อง
ใช
ใช่
เครียดไม่ต้อง
ใ
กลั่น
เครี
่
ช่
ยดรอ
กรองมาให้
ค่ะ
ตอนนั้น
แล้ว
ใช่
ครับ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายคาดหวังกันยังไงบ้างคะเพราะว่าแบบมันเป็นการรวมตัวทั้ง WeTV Original แล้วก็ MANDEEWORK ทั้งทีเลยเนาะอะไรอย่างนี้
ครับ อ่ะผมก่อนผมก็คาดหวังนะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยเป็นแบบเรื่องแรกของเราเนาะที่ทำกับ WeTV ที่เป็น original ครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย แบบว่าเขาเรียกว่าครั้งแรกมันก็ต้องดีเสมอไหมอะไรอย่างงี้ฮะก็เลยืคาดหวังว่า
อ ม
ก็ขอบคุณทาง WeTV อีกครั้งหนึ่งนะครับที่แบบว่าให้เกียรติแล้วก็มั่นใจทางแบบว่า MANDEEWORK ครับเราก็จะทำ production ให้ดีที่สุดนะครับให้สมกับที่ทาง WeTV เขาไว้วางใจทาง MANDEEWORK ครับผม
ค่ะก็สำหรับความคาดหวังนี้นะคะ <laughs> ก็ โปตัวปลอม MeAndWho ค่ะความคาดหวังของทาง WeTV เองก็พี่อ๊อฟบอกไปแล้วว่าในปี 2025 นี้นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งใน line up ที่เราตั้งใจที่อยากจะ ผลิตนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ แล้วก็ในปีนี้เองเนี่ยทาง WeTV เองเรามีความตั้งใจที่อยากจะพาซีรีส์ไทยนะคะเดินทางไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งในstrategic content ที่เราจะพาซีรีส์วายของเราเนี่ยค่ะไป tap ใน audience ที่ใหญ่มากขึ้นนะคะในภูมิภาคต่างๆ ก็คิดว่าการ รังสรรค์ในเรื่องของงานผลิตทั้งหมด เรื่องของบทที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าดูง่ายนะคะ เรื่องของเคมีนักแสดง แล้วก็การร่วมมือในการผลิตในครั้งนี้ระหว่างทาง WeTV กับทาง MANDEEWORK ค่ะเราก็มั่นใจมากๆนะคะว่าเราจะพาซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ไปสู่มหาชนของสายตาคนดูทั่วโลกค่ะ
โอเคขอบคุณค่
โอ้
ค่
ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ะขอบคุณนะคะ ไม่กดดัน
ไม่กดดันไม่